สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่องชมรมคนรักเหรียญ FC ทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วย นะครับผมเพื่อนๆ FC ครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆ FC ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยจะมาประกาศรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับแถมให้ราคาสูงด้วย นะครับ เนื่องจากเหรียญมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดนักสะสมนะครับดังนั้นนะครับขอให้เพื่อนๆดูรายละเอียดกันให้ดีๆก่อน นะครับผม เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญนิกเกิลล้วนนะครับผม มีพระบรมรูปของนะครับสมเด็จเจ้าฟ้าสิรินธรนะครับอยู่ณเบื้องหน้าของเหรียญนะครับผม ก็จะมีข้อความตรงนี้นะครับว่าเจ้าฟ้าสิรินธรอย่างชัดเจนแล้วก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยณบริเวณ ฝั่งด้าน ขวามือนะครับผม ถ้าเพื่อนๆพลิกกลับมาที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็จะเห็นเป็นตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธย คล้ายๆกับมังกุฎแล้วก็จะมียอดแบบนี้ เป็นเหรียญที่มี ความสวยงามระดับหนึ่งนะครับผม ตรงนี้นะก็จะเป็นลายนะครับลายที่เรียกว่าลายกนกนะครับของประเทศไทยนั่นเอง จะมีข้อความเขียนอย่างชัดเจนนะครับว่าบัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ของประเทศไทย นะครับผม ก็จะเป็นเหรียญ1 บาทปี 2520 นะครับอายุเหรียญเนี่ยก็ราวๆ 46 ปีนะครับ ผมคิดว่าเหรียญแบบนี้นะครับน่าจะถูกแล้วก็ถูกแจกให้กับในมหาวิทยาลัยไม่ก็เป็นเหรียญวาระนะครับ ถ้าเพื่อนๆ FC คนไหนที่รู้รายละเอียดข้อมูลมากกว่าผมนะครับ ให้เพื่อนๆ FC คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ทางช่องของเรานะครับจะมาประกาศรับซื้อเหรียญแบบนี้กับเพื่อนๆ FC ทุกคน ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนดูรายละเอียดกันให้ดีๆ ด้านหน้าเป็นนะครับ สมเด็จเจ้าฟ้าสิริธร นะด้านหลังนะครับก็จะเป็นตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธย เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับผม ดูง่ายๆนะครับมีเหรียญนี้มีราคาเล่นหาสูงถึง 56,000 บาทนะครับผม ดูจุดเดียว ดูตามผมให้ดีๆนะครับผม ให้เพื่อนๆดูที่ด้านหลังกันก่อนเลยเพื่อนๆจะเห็นตานะครับตรงนี้นะครับ แล้วจุดที่ทำให้มันมีราคาเล่นหากันสูง ก็คือจุดนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นคล้ายๆกับตัวออ่างนะครับผม นะครับ แค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับผมรับซื้อให้ ก็ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้นะครับเกิดจากการผิดพลาดของการทำคลิปวิดีโอ นะครับ ก็รายละเอียดไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเพื่อนๆดูตามที่ผมบอกเนี่ยมีออ่างอยู่แค่บริเวณนี้เท่านั้นเรารับซื้อให้ในราคา 56,000 บาทนะครับผม เนื่องจากเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะครับ เราก็ต้องมีจุดที่ เรารับซื้อกันนะครับผม ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆ FC คนไหนที่มีเหรียญแบบนี้ให้เพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับดูคลิปให้ดีๆ แล้วส่งเหรียญกันเข้ามาขายได้เลยใครที่มีเหรียญแบบนี้แล้วอยากให้ผมรับซื้อนะครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ LINE แอดหรือว่าเบอร์โทรศัพท์กับเพื่อนๆ FC ทุกคนได้ เรารับซื้อจริงนะครับผมไม่มีการทำใบประกันรับซื้อเหรียญแต่อย่างใดนะครับแต่เราจะรับซื้อในจำนวนจำกัดเพียง 10 เหรียญเท่านั้นนะครับผม คือถ้าเรารับซื้อเหรียญ ไปมากกว่านี้นะครับจะทำให้เหรียญราคาตกแล้วก็ไม่มีราคานั่นเอง ดังนั้นนะครับ การรับซื้อไว้ที่10เหรียญนะครับ ก็เป็นราคาที่เป็นจำนวนที่ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับทำให้เหรียญมันเป็นเหรียญที่ เรียกว่าแรนะครับสำหรับนักสะสมชาวต่างประเทศนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ถ้าผมได้มาแล้ว10เหรียญผมก็จะปิดการรับซื้อเหรียญนี้ทันทีดังนั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วให้เพื่อนๆ FC ทุกคนรีบคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย นะครับเราจะรับซื้อเหรียญแบบนี้เพื่อนำไปประมูลให้กับนายทุนต่างประเทศแต่ขออย่างเดียวนะครับขอให้มีออ่างนะบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีออ่างบริเวณหลังเหรียญตรงนี้ตามที่ผมบอกนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกคนนำมาขายได้ในราคา 56,000 บาทนะครับทางช่องของเรายินดีรับซื้อจริงยินดีรับซื้อให้ นะครับผมแต่รับซื้อ 10 เหรียญเท่านั้นเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ราคาของเหรียญนะครับตกลงไปมากกว่านี้นั่นเอง นะครับใครที่ดูคลิปมาจนจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มโอกาสในการซื้อขายเหรียญกับทางช่องของเรามากยิ่งขึ้นไป วันนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปแค่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ